งั้นให้คุณบอมฟันธงหน่อยว่าปีหน้าปี 2026 ตลาดหุ้นไทย
อืม อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนลบ 10.2%
ครับ
ค่ะ ปีหน้าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเอาแค่นี้ก่อน
ผมคิดอย่างนี้ โอเคอันนี้เป็น disorder เลยนะ
<laughs>
ผมคิดอย่างนี้แล้วกัน ผมตอบแบบนี้ก่อนว่า ผมว่าคนส่วนใหญ่อะคิดว่าน้อยกว่า แต่ผมคิดว่าถ้าสมมติวันนี้ผมไม่เห็นว่าปิดเท่าไหร่นะ แต่สมมติว่าเรามองว่า 1250 เนี่ยผมให้น้ำหนักว่ามันมีโอกาสที่ปี
อืม
206 เนี่ยอาจจะปิดปริมๆหรือว่าเหนือกว่า 1250 เพราะฉะนั้นตอบคำถามพี่เอ็มผมคิดว่าน่าจะเป็นปีที่บวกได้
อืม อ๋อปีที่เซ็ตพลิกจากลบ
นะครับ
10.2 มาเป็นบวกใช่ไหมคะ
คิดว่าเป็นบวกได้ครับจริงๆเราลงจาก
ค่ะ
1,600 จนถึงวันนี้สมมตินะว่าเราวันนี้เราปิดที่
อืม อืม
30 ธันวาคมเนี่ยปิดที่
ค่ะ
1,250 จุดเนี่ยนะครับผมคิดว่าน้ำหนักในปี
ค่ะ
26อ่ะ เราทำ target price อยู่ที่ 1,375 จุด
อืม
นะเดี๋ยวผมจะมี session ที่อธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอบคำถามก่อนผมคิดว่าเป็นบวกนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมมองว่าเป็นบวกนะผมมีอยู่
ค่ะ
3 เหตุผล
ค่ะ
นะเหตุผลแรกเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีโอกาสเกิดการ re-rating ของตัว ROE
อืม
ฟังนะครับว่าผมไม่ได้คิดว่า EPS กับ GDP จะมี growth อย่างมีนัยยะ
ค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่ามันจะเกิด ROE effect นะครับที่มันเป็นการ re-rate ขึ้นนะครับจากการทำ
อืม
stock repurchase กับการที่จ่าย payout new high
ค่ะ
นะครับปีนี้ปีหน้าและปีถัดไปจุดแข็งของบ้านเราในตลาดหุ้นเนี่ยคือกระแสเงินสดจะถูกจ่ายออกมาผ่าน
อืม
payout กับซื้อหุ้นคืน
ค่ะ
นะครับ650,000ถึง700,000 ล้านนะครับอันเนี้ยจะเป็นตัว
ค่ะ
relating ROE นะครับส่วนเรื่องของ
อืม
growth ผมเชื่อว่าเราเผื่อ buffer ไว้พอสมควรนะครับเจ้าอื่นทำ
อืม
EPS ไว้ 95 เราเผื่อไว้ 90 นะครับเราเผื่อ
ค่ะ
buffer พอสมควรแต่ก็ต้องบอกกับพี่เอ็มตรงๆว่าดูทางแล้วดูแนวแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่มันอาจจะต่ำกว่านั้นได้นะครับส่วน
อืม
GDP ผมว่าทุกๆคนเนี่ย buffer เผื่อกันไว้ที่ประมาณ 1.5% ละนะครับก็ตอบคำถามว่าคิดว่าอาจจะเป็นบวกได้ แต่ก็ถามว่าจะ outperform ฝั่งซ้ายไหมยากมาก
อ่า
นะครับ
แม่หมอขอทำนายต่อปี 2026 นะ เป็นปีที่เราจะต้องกระจายความเสี่ยงทั้งในแง่ของประเทศและในแง่ของ sector หนึ่งก็คือในแง่ของประเทศเนี่ยเรามองว่าผลประกอบการเนี่ยยังคง resilient แล้วก็ยังคงเติบโต ถ้าดูชาร์ตด้านซ้ายจะเห็นว่าทุกประเทศตอนนี้ earnings ก็ยังสามารถ deliver double digit ได้ คาดว่าจะ double digit ได้ในปีหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็จีน หรือว่าในฝั่งเอเชียก็ตาม ถ้าดูภาพด้านขวาจะเห็นว่า earning เนี่ยในแทบทุกประเทศตอนนี้ปรับขึ้น แล้วก็ปรับขึ้นมาอย่างรวดเร็วรุนแรงตั้งแต่ reciprocal tariff หายไปในเดือนเมษายน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย broaden out ไปหาประเทศอื่นๆ นอกจากอเมริกาแล้วไม่ใช่แค่ฝั่งประเทศต้องกระจายความเสี่ยงในแง่ของ sector ของประเทศอเมริกาด้วย เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าหุ้น sector rotation เกิดขึ้นใช่ไหม